บทความเริ่มสร้างตัวตั้งแต่ยังมีแรง หลายคนอาจคิดว่า เดี๋ยวแก่ก่อน ค่อยเก็บเงิน หรือเดี๋ยวทำงานไปก่อน ไว้พร้อมค่อยลงทุน แต่ความจริงแล้ว เวลาที่เรายังมีแรงคือช่วงสำคัญที่สุดที่จะเริ่มสร้างตัวเองค่ะ เพราะอะไร หนึ่ง. แรงกาย บวก แรงใจยังเต็มร้อย ตอนที่เรายังหนุ่มสาว หรือยังมีแรงกายแรงใจเต็มที่ เรามีพลังที่จะทำงานหนัก ลองผิดลองถูก และสู้กับอุปสรรคได้มากกว่าตอนอายุมากขึ้น สอง. มีเวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การสร้างตัวไม่ได้สำเร็จภายในวันสองวัน แต่ต้องใช้เวลา การเริ่มต้นเร็ว จะทำให้เราได้ลอง ได้เรียนรู้ และสะสมทุนทั้งเงิน และความรู้ไปพร้อมกัน สาม. เงินเล็กน้อยก็กลายเป็นก้อนใหญ่ได้ ถ้าเริ่มเก็บเงินหรือลงทุนตั้งแต่วันนี้ เงินก้อนเล็กๆ จะงอกเงยตามเวลา ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนจะทำงานแทนเรา สี่. ลดความเสี่ยงในอนาคต ถ้าเรารอจนแก่กว่านี้แล้วค่อยเริ่ม ความเสี่ยงจะสูงขึ้น ทั้งเรื่องสุขภาพ เวลา และโอกาสที่ลดลง สตีนแทงเกิล การสร้างตัวไม่ใช่แค่หาเงิน สร้างนิสัยการออม ฝึกวินัยการใช้เงิน ลงทุนกับตัวเอง เช่น เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ พัฒนาฝีมือ สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี สรุป อย่ารอให้แก่ อย่ารอให้หมดแรง การสร้างตัวเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ แม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็มีค่ามาก ถ้าเราเริ่มเร็ว จะได้เปรียบทั้งชีวิต